เด็กๆครับ และในการตะลุยโจทย์ครั้งสุดท้ายของพวกเราในข้อสอบ Reading เนี่ยอาจารย์ก็เชื่อว่าทุกคนจะเห็นภาพแบบเดียวกันแล้วนะครับว่าการที่เรารู้ conversation มันช่วยให้เรา reading ได้ดี การที่เราทำข้อสอบ reading ได้ดีเนี่ยก็มาจากการที่เรารู้ศัพท์ และเรามีความสามารถที่จะเดาศัพท์ในกลุ่มกลุ่มนั้นได้ ผ่านตัวเชื่อม ผ่านตัวขยาย ผ่านตัวที่เป็นสิ่งบอกคำศัพท์ที่เรียกว่า context clue ดังนั้นเนี่ยในครั้งนี้ในการตะลุยโจทย์ของเราเนี่ยอาจารย์ก็เลยพาทุกคนเนี่ยตะลุยโจทย์ยาวละเอียดเลย แต่เทคนิคสำคัญที่สุดอีกหนึ่งอย่างเลยที่จะลืมไม่ได้นะครับ ก็คือการอ่าน reading ให้เข้าใจ ก่อนที่เราจะไปตอบ เพราะเราไม่ได้ต้องการให้นักเรียนเนี่ยทำทางลัด อาจารย์เจมี่ไม่ได้อยากให้นักเรียนเนี่ยได้คะแนนแค่บางข้อ เพราะมันจะเป็นการเรียนรู้ที่ไม่ยั่งยืน มันทำให้เขาทำข้อสอบ reading เนี่ยไม่ได้ในอนาคตแน่ๆ และอีกหน่อยไปทำวิจัย อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติม ก็ไม่มีทางอ่าน reading รู้เรื่องหรอกครับ เพราะว่า reading ตั้งแต่ตอนสอบอะเราไม่เข้าใจแล้ว ดังนั้นวันนี้เราเริ่มเลย พยายามนะครับ อ่าน reading ให้เข้าใจให้ได้ ตั้งใจอ่านให้เข้าใจ และเมื่อทุกคนเนี่ยอ่านจนเข้าใจแล้วนะคำถามที่คนชอบถามว่าทำไมผมทำไม่ทันเนี่ยมันจะถูกกำจัดไปเอง เพราะเราอ่านจนเข้าใจจนชิน เข้าใจจนชิน เดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะเร็วขึ้น เร็วขึ้น เร็วขึ้น และในเวลาที่ข้อสอบกำหนดให้เราเนี่ย มันก็เป็นเวลามาตรฐานนะครับ ที่ทุกคนเนี่ยควรอ่าน reading ด้วยความเร็วประมาณนั้น และที่สำคัญมันช่วยให้เราเนี่ยได้วัดความสามารถตัวเองในอนาคตได้ว่าโตไปแล้วเนี่ยเราจะทำ reading ได้จริงไหมนะ เราจะวัดอยู่ในเวทีโลกเนี่ยที่เป็นระดับสากลเนี่ยได้ดีแค่ไหน และวันนี้เป็นวันเริ่มต้นของทุกคนนะ อาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ได้ TGAT เต็มไปเลยจากเทคนิคทั้งหมดที่เรียนกันมา สู้ๆครับทุกคน วันนี้ลาไปแล้วนะ บ๊ายบาย